สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการสแกนหุ้นเพื่อหาเส้น MACD ตัดขึ้นนะครับ ด้วยโปรแกรม Stock Radar แบบ Premium นะครับ ซึ่งก่อนอื่นให้เราคลิกที่ตรง Radar นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คลิกเลือกที่ Technical นะครับ พอถัดไปนะครับก็เลือกที่ Crossover นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี MACD อยู่ 2 จุดที่เป็นสัญญาณตัดขึ้นนะครับ ก็คือ MACD bullish นะครับ มีการตัดขึ้นของเส้น MACD นะครับ แล้วก็เป็น MACD cross zero bullish นะครับ เส้น MACD มีการตัดผ่านเส้นศูนย์นะครับ เขาก็จะสแกนไว้ให้นะครับว่าตัวนี้มี 57 ตัว ตัวนี้สแกนได้ 18 ตัวนะครับ ถ้าลองเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีหุ้นที่เขากองมาให้นะครับ แล้วก็ถ้าเราคลิกเรื่องนะครับคลิกเข้ามาที่กราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้น MACD มีการตัดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าโปรแกรมนี้ก็สามารถกรองได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพ